วันนี้แก้วจะตีวัวบ้านเล็กให้ชม มีบ้าน แปด เก้า สิบ และ สิบเอ็ด มาชมกันว่าแก้วจะเก็บสามดาวได้ทุกหลังหรือไม่ ตอนนี้แข่งเขาตีเกือบหมดแล้วนะครับ เขาตีได้สามดาวหมดเลย ยกเว้นบ้านลำดับที่หนึ่งนะครับ บ้าน สิบเอ็ด ของแก้ว เขาตีได้เพียงแค่หนึ่งดาวนะครับ และเขาก็เอาบ้าน สิบเอ็ด มาตีแล้ว ฉะนั้นนะครับ ถ้าแก้วสามารถที่จะเก็บสามดาวได้หมดเลยนะครับ หรือว่าบ้านลำดับที่หนึ่งเนี่ยแก้วได้สองดาวนะครับ แก้วก็จะชนะนั่นเองแก้วจะตีบ้านลำดับที่ห้าก่อนเลยนะครับ เป็นบ้านแปด โดยสูตรที่ใช้นะครับ เป็นสูตรนี้เลย เดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จะทันไว้ในคำอธิบายนะครับ ทุกสูตรเลยที่แก้วเล่นวันนี้นะครับ สามารถที่จะคัดลอกเอาไปเล่นกันได้เลย โดยบ้านนี้นะครับ เป็นบ้านแปด การที่แก้วจะเข้านะครับ เราใช้หมูป่าจะต้องทำการโจมตีปราสาทแคนแล้วก็คิงให้ตายลงไปนะครับ แก้วจะเข้าด้านบน ก็เข้าโซนนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเข้าด้วยหมูป่าจากด้านล่างเข้าไปนะครับ ขึ้นไปด้านบน โอเค กดโจมตีเลย ก็จะเข้าไปนะครับ โดยเราจะเข้านะครับ ก็จะทำการใช้เปก้าลงไปนะครับ โดยแก้วจะปล่อยเปก้าลงไปด้านซ้าย ด้านขวาปล่อยคิงลงไปตรงกลาง ปล่อยพ่อมดลงไปนะครับ เหลือไว้สักประมาณหกตัว แล้วก็ปล่อยระเบิดลงไปนะครับ เพื่อที่จะเจาะเข้าไป แล้วก็จะใช้ยาบ้าลงไปนั่นเอง โอเค พอเราเข้าไปนะครับ เราปล่อยยาบ้า ปล่อยยาพิษไปที่มังกรน้อยนะครับ โอเค ก็จะโจมตีได้นะครับ ใช้มาลิทูดาเลย ก็จะเข้าไปนะครับ คิงเข้าไปโจมตีแม่มด ถือว่าเยี่ยมเลย และโซนนี้ก็จะพังลงไปนั่นเอง โอเค ทางแค่ตายลงไปนะครับ เราสามารถที่จะเข้าได้แล้วนะครับ ก็ปล่อยหมูป่าลงไปนะครับ เป็นหน้ากระดานเลย แต่เราจะต้องระวังให้ดีครับ เพราะว่าบ้านมีช่องว่างสองช่องหมดเลยนะครับ มันอาจจะมีกับดักระเบิดยักษ์ก็ได้นั่นเอง เราจะปล่อยเพิ่มเลือดลงไปนะครับ จังหวะนี้เลยดีไหม คือแก้วรอดูก่อนครับ ว่าระเบิดยักษ์มีหรือยัง ก็ยังไม่มีเนาะ โอเค เราจะปล่อยลงไปนะครับ ทางด้านขวาละกัน โอเค แล้วปล่อยเพิ่มเลือดลงไปนะครับ แล้วก็จะขึ้นไปด้านบน เจอกับดักแล้วนะครับ ก็จะเป็นกับดัก ระเบิดลูกเล็กนั่นเอง เราเดินไปด้านบนกันนะครับ เราใช้เพิ่มเลือดลงไป เพราะคิดว่าน่าจะมีระเบิดยักษ์นั่นเอง นั่นไงน่าจะมีสองลูกเลยนะครับ อ้าวลูกเดียวนะครับ เดาผิด เราใช้ค้างคาวนะครับ ลงไปได้ไหม เดี๋ยวแกจะปล่อยค้างคาวนะครับ ลงไปเก็บกวาดสิ่งก่อสร้างละกัน ก็รอให้อาวุธพังลงไปก่อนครับ เราจะปล่อยค้างคาวลงไป ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยคนเถื่อนพ่อมดกระจายกันไป เพื่อที่จะเก็บให้ทันเวลานั่นเอง ก็ตาแรกครับ เราทำสำเร็จนะครับ เราสามารถที่จะเก็บสามดาวบ้านแปดได้นะครับ ผู้ชมท่านใดที่อยู่บ้านแปดสามารถที่จะเอาสูตรนี้เอาไปเล่นกันได้นะครับ เป็นสูตรใช้ทำสามดาวได้ดีเลยนะครับ คือเราจะโจมตีคิงก่อน โจมตีฐานแคนก่อน แล้วก็ปล่อยหมูป่าลงไป ก็จะได้สามดาวอย่างง่ายๆเลย โอเค ตาแรกผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตาต่อไปกันเลย มาชมไม้ที่สองกันต่อนะครับ โดยแก้วจะขึ้นมาตีบ้านเก้านะครับ บ้านเก้าของเขามีสองหลังครับ เป็นบ้านเก้าอันล่างกับอันบน เดี๋ยวแก้วจะตีอันล่างก่อนเลยนะครับ ก็จะเข้าไป โดยสูตรที่แก้วใช้นะครับ แก้วใช้เป็นทางฝั่งของลาวาบอลลูนครับ เป็น Queen Charge ลาวาลูนบ้านเก้า บอกตัวก่อนเลยนะครับว่าแก้วเล่นไม่เก่งนะ แก้วอาจจะพาได้นะครับ ยังไงก็ร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะครับ การเข้าแก้วจะเข้าด้วย Queen ด้านขวา จะชาร์จเข้าไปนะครับ แล้วก็จะไปโจมตี Queen โจมตี X-Bow ครับ แล้วก็จะเข้าไปด้านในกัน จากนั้นนะครับแก้วจะเข้าด้านล่างด้วยลาวานั่นเอง โอเค โจมตีเลย ก็จะกดปุ่มโจมตีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน โดยแก้วจะเข้านะครับ แก้วก็จะปล่อย Queen ลงไปด้านบนครับ ปล่อยบอลลูนนางฟ้าลงไปนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป Queen ก็จะเดินเข้าไปด้านใน แก้วสามารถที่จะใช้ King ลงไปด้านบนได้นะครับ เพื่อที่จะตัดทาง ก็จะตัดทางให้กับ Queen Queen charge ก็จะชาร์จเข้าไปนะครับ ชมถามแก้วนะครับว่า Queen charge ต่างจาก Queen Walk ยังไง Queen Walk เนี่ยแต่เดิมเนี่ยคือการที่เรา walk ครับก็คือเดินรอบบ้านเลย แต่ Queen charge นะครับเราจะชาร์จเข้าไปที่อาวุธใดอาวุธหนึ่งครับ อย่างเช่นบ้าน หรือว่าอย่างเช่นป้อมอินซีป้อม X-Bow ป้อม Inferno ครับคือชาร์จเข้าไปด้านใน ก็เลยเรียกว่า Queen Charge นั่นเอง แล้วก็มีการใช้ Coconut Loon ครับคือการปล่อยบอลลูนลงไป เพื่อที่จะเช็คกับดักลูกโป่งสีดำนะครับไม่ให้นางฟ้าของเรานะครับตายลงไป Queen ไปด้านในครับเราปล่อยยาบ้า แล้วก็จะปล่อยยาพิษครับลงไปที่ลาวาเลยครับ แล้วพอลาวาแตกเราจะปล่อยทางฝั่งของเอ่อ minion ลงไปช่วยนั่นเอง ก็จะปล่อย minion ครับลงไปช่วยด้านขวา ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปโจมตีกับลาวาปั๊บแล้วปล่อยกระโดดลงไปหนึ่งขวดเลย ก็จะเข้าไปนะครับใช้ยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลย โอเค แล้วก็จะเข้าไปนะครับ เจอกับ Queen ใช้ skill หายตัวเลย ก็จะโจมตีไปได้เนาะโอเค Queen จะขึ้นไปด้านบนครับ แก้วมองว่าเราควรที่จะเข้าได้แล้วนะครับ โดยแก้วจะเข้าเนี่ย แก้วก็จะเข้าทางด้านล่างเลย ก็จะปล่อยลาวา โอ้ลาวามันยากนะ มันต้องไปด้านบนเลยนะครับ ฉะนั้นแก้วเข้าด้านบนแทนละกัน เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ ปล่อยลาวา ปล่อยฐานแคนลงไปนะครับ ปล่อยบอลลูนลงไป การเล่นเราอาจจะต้องฝึกซ้อมเยอะๆนะครับสุดนี้ ก็จะเข้าไปนะครับลาวาเข้าไป เราจะทำการใช้บอลลูนลงไปเพิ่มนะครับ ด้านซ้าย เรามีนักขี่มังกรครับที่สามารถใช้ได้ ก็จะเป็นอะไรที่โกงมากๆเลย และเดี๋ยวเราจะปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ ตรงนี้เลย และใช้ยาบ้าลงไปที่ป้อม ธนูกับป้อมพ่อมดเอ้ยป้อมผู้เลยนะครับก็จะเข้าไปและใช้บอลลูนลงไปเพิ่ม แล้วปล่อยมินเนี่ยนลงไปด้านบน เพื่อที่จะเก็บให้ทันเวลาเนาะ โอเคทุกอย่างเข้าไปกันครับเราสามารถที่จะโจมตีไปได้นะครับตอนนี้บอลลูนกำลังไปด้านขวาครับเราอาจจะใช้น้ำยาล่องหนลงไปเพื่อที่จะล่องหนบอลลูนนิดนึงก็ได้ แล้วก็จะเข้าไปกันครับไม่รู้ว่าจะทันเวลาไหมเราอาจจะไม่ทันเวลานะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงอาวุธเหลืออันสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นป้อมมอต้าพังลงไปนะครับจากนั้นดูเหมือนว่าบอลลูนพยายามที่จะเคลื่อนที่ไปมินเนี่ยนก็ไปนะครับแล้วก็มี คิงอยู่ด้วยนะครับปัญหาของเราคือคิงเราอาจจะต้องซ่อมบ้านหลังนี้นะครับเราอาจจะพลาดสามดาวมาชมกันว่าจะเป็นยังไง สิบวิสุดท้ายนะครับบอลลูนเคลื่อนที่ไปโอเคหกวิห้าวิตื่นเต้นตื่นเต้น สามวิสองวิโอ้ เราได้สองดาว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะต้องซ่อมบ้านหลังนี้นะครับ มาชมมาที่สามกันต่อนะครับแก้วจะตีบ้านเลเวลเก้าชมกันนะครับโดยสุทธิชัยนะครับแก้วเปลี่ยนเป็นทางฝั่งของสูตรโกเลมแม่มดครับแล้วก็มีน้ำยาแผ่นดินไหวแปดขวดเดี๋ยวเราจะมาโจมตีกันนะครับโดยแกนข้าวของแก้วนะครับแก้วจะปล่อยแผ่นดินไหวลงไปด้านในตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ตรงด้านในหนึ่งจุดนะครับแล้วก็จะปล่อยฐานลงไปด้านขวาครับย้ายเข้าไปก็น่าจะไม่ยากเนาะเป็นสูตรสแปมนะครับเดี๋ยวเรามาโจมตีกัน ก็นี่เลยนะครับมาถึงก็ให้ปล่อยแผ่นไหวลงไปแก้วจะปล่อยแผ่นดินไหวลงไปตรงนี้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับลงไปก็จะเปิดกำแพงได้นั่นเองแล้วก็ตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ลงไปเลยนะครับโอเค แล้วเราจะเข้าด้วยยักษ์ด้านขวาปล่อยแม่มดไปหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ด้านบนปล่อยยักษ์ลงไปหนึ่งตัวปล่อยแม่มดลงไปหนึ่งตัวแล้วก็จะเข้าไปนะครับโดยเราจะปล่อยโกเลมลงไปสามตัวนะครับปล่อยแม่มดลงไปหมดเลยปล่อยฐานแค่ลงไปนะครับเป็นปลาหินคิงควีลงไปโอเคทุกอย่างจะเข้าไปกันครับเรามียาพิษที่สามารถที่ใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยลงไป ก็จะเข้าไปครับฐานแค้นเป็นลาวานะ แก้วจะทำการใช้ยาพิษลงไปนะครับที่ลาวาเลย แล้วก็ยาแช่นะครับแก้วดูก่อนครับว่าจะแช่ไปที่อะไรดีตอนนี้ป้อม เอ็กโบน ครับยิงไปที่ทางฝั่งของด้านในนะครับก็จะเป็นทางเรานั่นเองแต่ว่าดูเหมือนว่าควีนกับคิงจะไม่เข้าด้านในนะครับแก้ตัดทางได้ไม่ดีทำให้ควีนครับไปด้านบนแล้วก็จะมาด้านล่างนั่นเองโกเลมเข้าไปนะครับแต่ไม่มีตัว support อ้อมีครับดูเหมือนว่าแม่มดและควีนจะเข้ามาแล้วนะครับก็จะเข้าไปถือเยี่ยมเลยนะครับเราซูมออกหน่อยเนาะจะได้เห็นได้มากขึ้น ก็จะเข้าไปนะครับด้านล่างมีคิงพยายามที่จะเคลื่อนที่ไปด้านบนมีแม่มดครับแล้วก็ควีนเจอกับลาวาปั๊บนะครับแก้วกำลังมองหาจุดที่จะทำการใช้น้ำยาแช่แข็งน้ำแช่ลงไป ก็กำลังจะหาอยู่นะครับว่าจะปล่อยลงไปตรงไหนแก้วมองว่าแก้วแช่ไปด้านซ้ายนะครับที่ป้อมมอต้าแล้วก็ป้อมปืนใหญ่เลยนะครับน่าจะดีโอเคดูเหมือนว่าควีนจะยิงเข้าไปด้านในครับเราน่าจะไม่พลาดสามดาวนะครับสรุปว่าหมายนี้เราทำได้หลังจากที่เราไปใช้สูตรควีนชาร์จลาวาลูนและเวลาไม่พอนะครับแม่ยังแค้นไม่หายนะครับอุตส่าห์ตั้งใจที่จะโชว์หล่อนะครับโชว์โชว์หล่อนะครับว่าเล่นควีนชาร์จลาวาลูนได้สามดาวแต่ที่ไหนได้นะครับทำไปได้เพียงแค่สองดาว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเคเราใช้มาริโคดานะครับแล้วก็ใช้ skill หายตัวแล้วก็จะขึ้นที่เป็นด้านซ้ายนะครับเราก็จะได้สามดาวอย่างง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมตาที่สี่กันต่อเลย มาชมหมายที่สี่กันต่อนะครับเป็นการโจมตีบ้านสิบนะครับโดยแก้วก็ใช้บ้านสิบนี่แหละโจมตีสุดที่ใช้นะครับแก้วได้ใช้เป็นสูตรนี้เลยนะครับก็จะเป็นโกเลมแม่มดปาหินครับสูตรเก่งของแก้วเลยครับที่แก้วเล่นมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ยังใช้ได้ดีจนถึงทุกวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะโจมตีกันการเข้านะครับแก้วจะใช้เครื่องยิงเดือดล็อกเข้าไปให้โดนป้อมอิฟโนนครับก็จะพังลงไปแล้วก็ใช้กระโดดด้านในนะครับก็หวังว่าเราจะได้สามดาวโอเคโจมตีเลย ก็เข้าง่ายๆนะครับสูตรนี้โดยเราจะปล่อยโกเลมลงไปก่อนครับสองตัว ปล่อยคิงควีนปล่อยแม่มดลงไปนะครับเอ๊บโอเคแล้วปล่อยปลาหินลงไป มันซูมเข้าไปเองอ่ะแล้วก็ปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับตรงนี้เลย โอเคทุกอย่างจะเข้าไปกันครับเราสามารถที่จะใช้ยาบ้านครับลงไปได้ โอเคคิงไปด้านขวานะครับเราสามารถที่จะแช่ไปด้านในได้นะครับเครื่องยิงเดอะล็อกยิงไปถึงป้อมลาวาแล้วนะครับก็จะเข้าไป ทางแคนออกมาครับเป็นลาวาแล้วปล่อยยาพิษลงไปแล้วเราสามารถที่จะเปิดกำแพงได้ครับโดยแก้วจะใช้ยาบ้าและก็น้ำยาเพิ่มเลือดครับลงไปเมื่อฐานแคนออกมาจากเครื่องยิงเดอะล็อกนั่นเองก็จะเป็นสเต็ปเทพเลยนะครับที่แก้วได้ใช้การปล่อยยาบ้าลงไปปล่อยเพิ่มเลือดลงไปนะครับแล้วก็จะแช่ไปที่ป้อม เคอ่าระเบิดนะครับป้อมหอคอยระเบิดแล้วก็ป้อม อ่าป้อมเอ็กโบนะครับแช่ไปหนึ่งที โอเคใช้กระโดดลงไปด้านบนเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็เราอาจจะต้องแช่ไปที่ป้อมอิฟโนนครับถ้าหากว่ามันยิงมาที่ควีนเราแช่ไปที่คิงก่อนเลย เราใช้ skill หายตัวนะครับปล่อยยาบ้าลงไปที่ควีนก็จะโจมตีโซนนี้ได้นั่นเองโอเคทุกอย่างจะเข้าไปกันนะครับดูเหมือนว่าเราจะเหลือทหารไม่เยอะแล้วนะครับอย่าบอกนะว่าตอนนี้จะแป๊กอีกแล้วเฮ้ยไม่จริง เราอาจจะต้องซ่อมสองบ้านเลยนะครับแก้วอาจจะแป๊กได้นะครับโอเค ได้ได้ได้ซ่อมก็คือซ่อมครับเดี๋ยวเราจะต้องมาซ่อมสอง ไอ ดี เลยนะครับฉะนั้นแก้วขอโทษด้วยนะครับที่ไม่สามารถที่จะตีแบบคลีนคีนนะครับแบบว่าตาเดียวได้สามดาวทุกไม้ได้เลยนะครับแก้วมีการซ่อมนะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการไปซ่อมบ้าน ลำดับที่ ลำดับล่างเลยนะครับที่เป็นบ้านบ้านเก้านะครับที่เราได้ดาวเดียวเดี๋ยวเราจะเอาบ้านสิบไปตีนะครับแล้วก็ เราจะกลับมาตีบ้านสิบเอ็ดกัน โอเคแก้วกดออกเลยละกัน มาชมไม้สุดท้ายกันต่อนะครับตอนนี้แก้วได้ดาวมาสิบเอ็ดดาวนะครับถ้าว่าแก้วสามารถที่จะเก็บสามดาวบ้านสิบเอ็ดได้นะครับแก้วก็จะ ชนะนั่นเอง พอแก้วจะมีสิบสี่ต่อสิบสามนะครับแก้วจะเข้าไปชมกันว่าบ้านสิบเอ็ดที่เจอเป็นยังไง ก็จะเป็นบ้านสิบเอ็ดตันเลยนะครับแถมตรงนี้นะครับมีอาวุธหนักเลยแก้วจะเข้านะครับแก้วมีวิธีเข้าที่เจ๋งๆเลย แก้วจะเข้าด้วย อาสูตรนี้เลยนะครับเป็นการใช้สายฟ้าแผ่นดินไหวนะครับคุณผู้ชมอาจจะงงครับว่าแก้วเอาค้างคาวมาทำไมเดี๋ยวให้ชมกันครับว่าเวอร์มันจริงๆแก้วจะเข้าด้วยแผ่นดินไหวแล้วก็สายฟ้านะครับลงไปที่ป้อมลาวาสองป้อมเลยนะครับด้านซ้ายบนกับขวาล่างครับแล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะเป็นป้อมอินทรีซึ่งแก้วเช็คแล้วนะครับพวกป้อมพ่อมดป้อมเอ็กโบเนี่ยมันยิงมาไม่ถึงนะครับป้อมผู้ยิงมาไม่ถึงแก้วจะปล่อยค้างคาวลงไปนะครับเพื่อที่จะโจมตีกับป้อมอินทรีนั่นเองและพอป้อมอินทรีพังลงไปนะครับแก้วจะเข้าด้วย เข้าด้วยเครื่องยิงเดี๋ยวล็อกนะครับแล้วก็ปล่อยโกเลมแม่มดลงไป เฮ้ยจริงไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตีจริงจะแป๊กหรือไม่ โอเคก็จะเข้านะครับโดยเราจะใช้ แผ่นดินไหวลงไปก่อนครับ แก้วจะปล่อยแผ่นดินไหวลงไปตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ปล่อยสายฟ้าลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคเราปล่อยค้างคาวลงไปนะครับสองจุดเลยไม่รู้ว่าป้อมจะโอ้โห มันมีป้อมเทสลาโผล่ขึ้นมาทำให้แก้วไม่สามารถที่จะโจมตีข้างอ่าป้อมอินทรีได้นะครับแก้วโดนกับดักดักแล้วแก้วโดนดักนะครับโอ้โหจะได้เลยอุตส่าห์วางแผนนะครับว่าจะโจมตีแบบหล่อๆนะครับฉะนั้นเราจะต้องเข้าตามแผนเหมือนเดิม ก็ปล่อยโกเลมลงไปด้านล่างครับด้านซ้ายด้านล่างครับปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงไป แล้วก็ปล่อยคิงควีน โบเดนลงไปนะครับปล่อยแม่มดลงไปเป็นหน้ากระดานเลย โอเคเราโดนดักแล้วนะครับก็จะเข้าไปกัน เรามียาพิษอยู่นะครับที่สามารถที่จะใช้ได้ คิงไปด้านขวานะครับควีนไปด้านขวาไม่เข้าไปด้านล่างนั่นเอง แล้วก็ป้อม เอ็กโบ จะพังลงไปหนึ่งป้อมนะครับแม่มดจะเข้าไป เราสามารถที่จะใช้ยาพิษครับลงไปที่ลาวาได้ครับโอเคเราจะเข้าไปกันครับโดยแก้วมองว่าแก้วจะปล่อยยาพิษครับไปที่ ลาวาปั๊บก่อนเลย แล้วก็จะทำการใช้อะไรดีควีนโจมตีกำแพงครับเราอาจจะใช้ skill คัมภีร์มตะเลยเพื่อที่จะเข้าไปนะครับตอนนี้อาจจะไม่ได้สองดาวนะครับเราอาจจะพลาดได้ แม่มดเข้าไปนะครับแก้วได้ใส่ขวานมานะครับก็จะไปบุกทะลวงเข้าไปนะครับโอเค ถือว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นดีนะครับไม่รู้ว่าจะได้สามดาวไหมมาริทุมาริทุดาต้องมาแล้วนะครับจังหวะนี้ก็จะขึ้นไปด้านบนควีนจะเข้าไปที่ป้อมอินซีถือว่าเยี่ยมเลยแก้วยังเจ็บใจไม่หายเลยนะครับป้อมเทสลาโผล่มาถึงกับเหวอไปไม่เป็นเลย โอเคแม่มดขึ้นไปแก้วว่าเราน่าจะได้สามดาวนะครับก็น่าจะได้นะถ้าเราได้สามดาวเราชนะแน่นอน โอเค ดูเหมือนว่าเราจะเข้าไปนะครับโดย ด้านบนนะครับก็จะมีเป็นควีนที่ยังไม่ใช้ skill อยู่นะครับเราสามารถที่จะใช้ได้ก็ใช้ skill หายตัวครับและสามารถที่จะโจมตีไปที่ป้อมธนูที่มี ดี พี เอส ครับ Damage per second หรือว่าพลังโจมตีต่อวินาทีที่แรงนั่นเองแล้วเราก็เก็บสามดาวได้นะครับเวลาพออยู่พลาดนิดเดียวเองยังดีนะครับที่สามารถที่จะกลับมาได้นะครับนึกว่าจะแป๊กแล้วถ้าแป๊กเราอาจจะแพ้ได้นั่นเอง โอเคสรุปว่า war นี้นะครับแคนของแก้วก็ชนะนั่นเองเราตีไปทั้งหมดกี่ไม้ โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับถ้าแก้วอยากจะชนะชัวร์ๆครับก็สามารถที่จะเอาบ้านสิบเอ็ดนะครับมาตีบ้านสิบให้ได้สามดาวนะครับแก้วก็จะชนะชัวร์ๆเพราะเขาโจมตีได้สิบสามดาวนะครับเขาน่าจะไม่ได้เพิ่มแล้วนั่นเองโอเคเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมชอบหรือไม่กับการตีวอล ห้า ไอ ดี ครับถ้าคุณผู้ชมชอบก็บอกแก้วได้นะครับแก้วจะได้ทำให้ชมกันอีกครับจะได้เป็นอะไรที่ให้ผู้ชมได้รับชมกันโอเคถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้สามารถที่จะสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมขอบคุณมากๆครับแล้วเรากันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ